ค่ะเมื่อพูดถึงความสุขุมเยือกเย็น ความมีเมตตา อาจจะฟังดูแล้วตรงกันข้ามกับวงการการเมืองนะคะ แต่ก็มีความพยายามของพระภิกษุติช นัท ฮันห์จากประเทศเวียดนาม ในโอกาสที่จะมาเยือนเมืองไทยนะคะ เป็นพระภิกษุที่ขึ้นชื่อเรื่องการต่อสู้การนำหลักพุทธศาสนาเข้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยก้าวพ้นความขัดแย้ง และหวังที่จะต่อสู้เพื่อเสริมสร้างความเมตตากรุณาค่ะที่ผ่านมาเคยไปปาฐกถาให้นักการเมืองฟังมาแล้วหลายประเทศ ครั้งนี้พยายามที่จะนำหลักธรรมมาเสริมสร้างมิติทางด้านจิตวิญญาณให้กับนักการเมืองไทยค่ะ
And look deeply into the nature of suffering. And first of all, the suffering in us.
การบรรยาย ธรรมกับรัฐสภาและ
That is to help him to have a chance to speak out and suffer.
นักการเมือง อาจจะฟังดูเป็นเรื่องห่าง
For the retreat of mindfulness uh, to members of parliament,
ไกลกัน แต่พระอาจารย์ติช นัท ฮัน ผู้นำทางจิตวิญญาณของ
uh, you must have suffered a lot.
สายธรรมในเวียดนาม
This in order to help us to
นำมาเชื่อม กันได้สำเร็จ โดยเปิดเวที สนทนาธรรมกับนักการเมือง
maybe have uh, said something.
เช่นในรัฐสภาของ
Uh, the practice of mindful breathing can help
ไอร์แลนด์เหนือ รัฐสภาอังกฤษ อินเดีย
to my body,
และสภาคองเกรส ของสหรัฐ
help me to recognize uh, walking meditation.
ภิกษุณีนิรามิสา ลูกศิษย์คนไทยของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์ ระบุว่าการบรรยายธรรมให้กับผู้นำและนักการเมืองเป็นเรื่องร่วมสมัย จากอดีตสู่ปัจจุบัน ที่จะช่วยนำไปสู่สิ่งที่ดีงาม
ในสมัยพุทธกาลพระองค์ก็สอนเป็นพิเศษ มีหลักธรรมเป็นข้อสอนที่เป็นพิเศษ ถึงเรื่องอำนาจที่แท้จริงมีอะไรบ้าง พูดถึงเรื่องการรู้จักที่จะรับฟังอย่างลึกซึ้ง การรู้จักที่จะใช้ความคิดปัญญาให้เกิดขึ้นในการที่จะมองและแก้ปัญหาต่างๆ สิ่งเหล่านี้มีมีสอนอย่างชัดเจนเฉพาะสำหรับผู้นำนะคะ
ผู้มีอำนาจที่แท้จริงในหลักธรรมของพระภิกษุติช นัท ฮันห์ คือผู้เป็นอิสระจากกิเลสทั้งปวง ซึ่งต้องผ่านการฝึกสติ เพื่อให้เกิดความเบิกบานและมั่นคง
Good morning, everyone.
ภิกษุณีนิรามิสา
Um,
ระบุว่า
I have the, uh, have the great privilege of, uh,
เมื่อได้เห็นการ ประยุกต์หลักธรรมของนักการเมืองในต่างประเทศ
of Bo, who isn't with us today, but is represented,
แล้ว ยิ่งมั่นใจว่านักการเมืองไทย
uh, encounter could happen.
ยิ่งน่าจะ น้อมนำได้ง่ายกว่า
And I must say,
เพราะมีพุทธศาสนาอยู่ในใจอยู่
it, can I just thank
แล้ว
everyone for uh,
He addressed the uh, members of Congress, and when we
ภิกษุณีสานติ จากสหรัฐ ผู้เคยทำงานในแวดวงการเมืองของ อเมริกา
when they go to cast their vote, may be calm when they arrive.
บอกว่า เชื่อมั่นในพลังการสื่อสาร ของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์
Over seventy years as practice as a monk, and he has been able in that time to have very deep insight on how to help all of us with our suffering.
ภิกษุณีสานติ บอกว่า
And in terms of politicians uh, in today's governments all over the world, there seems to be a lot of separation and division.
หลวงปู่บวชเป็นพระสงฆ์และปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังมา กว่า เจ็ดสิบ ปี มีความ เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงวิธีการที่จะช่วยให้คนในวงการการเมืองพ้นจากความทุกข์ วงการการเมืองเต็มไปด้วยความแบ่งแยก แต่หลวงปู่จะนำกลับมาสู่ทางเดินเพื่อความปรองดอง พระอาจารย์ติช นัท ฮันห์เป็นชาวเวียดนาม ปัจจุบันอายุ แปดสิบหก ปี เข้าสู่เพศบรรพชิตเมื่ออายุ สิบหก ปี ในช่วงสงครามเวียดนามท่านบรรยายธรรมโดยยึดหลักสันติวิธี ไม่แบ่งแยกฝ่ายใด เพื่อเป็นหนทางดับความขัดแย้ง พระภิกษุติช นัท ฮันห์เป็นผู้นำชุมชนนานาชาติหมู่บ้านพลัม ที่ตั้งอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นนักสันติภาพแห่งโลก เป็นผู้เน้นการนำพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หลวงปู่ติช นัท ฮันห์เตรียมปาฐกถาธรรมพิเศษสำหรับผู้นำทางการเมืองและสังคมไทย เรื่องเส้นทางผู้นำกับการสร้างสรรค์ความกรุณาและความกล้าหาญ โดยร่วมกับองค์กรทางการเมืองการปกครอง ศาสนาและสังคมหลายภาคส่วนในไทย ต้องติดตามนะคะว่าวงการการเมืองไทยจะตอบรับการบรรยายธรรมครั้งนี้กันมากน้อยแค่ไหนค่ะติดตาม